สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับสู่ เคยมั้ย พอดแคสต์ที่จะพาคุณไปไขปริศนาความหมายของคำบางคำที่เราได้ยินกันบ่อยๆ แต่อาจยังไม่เข้าใจความหมายที่แท้จริง หรือคำบางคำที่ทำให้เราต้องตั้งคำถามกับตัวเองว่า เคยมั้ย เอ๊ะ เราก็เคยรู้สึกแบบนี้เหมือนกันนะ เคยมั้ย ที่รู้สึกว่าไม่ว่าเราจะพยายามแค่ไหน ชีวิตก็ดูเหมือนจะเดินสวนทางกับคำว่าโชคดีเสมอ เคยมั้ย ที่ได้แต่สงสัยว่าทำไมบางคนถึงดูเหมือนมีโชคลาภเข้ามาในชีวิตอยู่ตลอดเวลา จริงๆ แล้ว โชคลาภไม่ได้หนีไปไหน แต่เราเองต่างหากที่กำลังทำพฤติกรรมบางอย่าง เพื่อขับไล่มันออกไป วันนี้ผมจะชวนคุณมาทำความรู้จักกับสิ่งที่เราทำอยู่ทุกวันโดยไม่รู้ตัว มันไม่ใช่เรื่องของโชคร้าย แต่มันคือสิ่งที่เราทำแล้ว เป็นการขับไล่โชคลาภและโอกาสดีๆ ออกจากชีวิต โดยที่เราไม่เคยรู้เลย และวิธีที่เรียกโชคกลับคืนมาคืออะไร ถ้าคุณพร้อมแล้ว เราไปหาคำตอบพร้อม ๆ กันครับ สิ่งที่ว่านั้นก็คือ กรอบความคิดครับ มีนักจิตวิทยาชื่อดังจากมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดคนหนึ่ง ชื่อดรแคโรล ดเวก เธอได้ใช้เวลาหลายสิบปีศึกษาเรื่องนี้อย่างจริงจัง และได้ค้นพบว่ากรอบความคิดของคนเราสามารถแบ่งออกเป็นสองแบบที่ส่งผลต่อทุกการกระทำในชีวิต นั่นคือ Fixed Mindset และ GrowthMindset กรอบความคิดแรก Fixed Mindset หรือกรอบความคิดแบบตายตัว คือการที่เราเชื่อว่าความสามารถและสติปัญญา เป็นสิ่งที่ติดตัวเรามาแต่เกิดและไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ มันเหมือนกับเราถูกล็อกด้วย ดี เอ็น เอ ที่ถูกกำหนดมาแล้ว ลองนึกภาพตามนะครับ เคยไหมครับที่คุณสอบวิชาคณิตศาสตร์ได้คะแนนไม่ดี แล้วคุณก็สรุปกับตัวเองทันทีว่า ฉันคงไม่มีหัวทางคณิตศาสตร์จริง ๆ หรือเวลาเราทำอาหารแล้วมันไม่อร่อย เราก็บอกกับคนรอบข้างว่า ฉันมันเป็นพวกทำอะไรไม่เป็นเลย กรอบความคิดแบบนี้จะทำให้เรามองว่าความผิดพลาดคือข้อพิสูจน์ถึงความไม่เก่ง และนั่นก็คือเหตุผลที่หลายครั้ง เราจึงเลือกที่หลีกเลี่ยงความท้าทาย เพราะเรากลัวว่าถ้าทำแล้วไม่สำเร็จ มันจะเหมือนการตอกย้ำว่าเรามันห่วยจริง ๆ และกรอบความคิดที่ สอง GrowthMindset หรือกรอบความคิดแบบเติบโต คือการที่เราเชื่อว่าความสามารถต่างๆ สามารถพัฒนาและเติบโตขึ้นได้ด้วยความพยายาม การเรียนรู้ และความทุ่มเท มันเหมือนกับการเชื่อว่าสมองของเราคือกล้ามเนื้อ ยิ่งใช้ ยิ่งฝึก มันก็จะยิ่งแข็งแรงขึ้น ลองนึกถึงอีกสถานการณ์หนึ่ง เคยไหมครับที่คุณเพิ่งเริ่มงานใหม่ แล้วต้องใช้โปรแกรมที่เราไม่เคยใช้มาก่อน แทนที่จะท้อ เรากลับบอกกับตัวเองว่า เรายังทำไม่ได้ในตอนนี้ แต่ถ้าเราเรียนรู้เราก็จะทำได้ในอนาคต เราเริ่มไปหาคลิปสอนใน YouTube หรือไปถามเพื่อนร่วมงานที่เก่งกว่า เพื่อขอคำแนะนำ เพราะสำหรับคนที่มี GrowthMindset นั้น ความล้มเหลวไม่ใช่ปลายทาง แต่มันคือข้อมูลที่บอกให้เรารู้ว่า เราต้องเรียนรู้หรือพยายามในส่วนไหนเพิ่มขึ้นอีกบ้าง ซึ่งกรอบความคิดที่ต่างกันนี้เองครับ ที่ส่งผลต่อพฤติกรรมในชีวิตประจำวันของเรา โดยเฉพาะ สาม พฤติกรรมที่กำลังขับไล่โชคลาภออกไปจากชีวิตเราอยู่ตอนนี้
หนึ่งในพฤติกรรมที่ชัดเจนที่สุดของคนที่มี FixedMindset ก็คือการบ่นครับ เรามักจะบ่นออกมาเมื่อรู้สึกว่าสถานการณ์แย่ลง และเราไม่สามารถควบคุมมันได้ มันก็เหมือนกับที่เรากำลังประกาศกับโลกนี้ว่า ชีวิตฉันมีแต่เรื่องโชคร้าย และฉันก็ทำอะไรไม่ได้เลย ลองนึกภาพตามนะครับ วันนี้คุณต้องรีบไปประชุมสำคัญ แต่รถดันติดอย่างหนัก คุณรู้สึกหงุดหงิดแล้วเริ่มบ่นออกมาในใจทำไมรถมันติดอย่างนี้ ชีวิตมีแต่เรื่องแย่ๆ ฉันไม่อยากไปทำงานเลย ทำไมต้องเป็นฉันที่โชคร้ายเจอเรื่องแบบนี้ตลอด แล้วมันส่งผลเสียยังไงกับเรา ในเชิงจิตวิทยา การบ่นจะทำให้เราโฟกัสอยู่แต่กับปัญหา สมองจะถูกฝึกให้มองหาแต่สิ่งแย่ๆรอดตัว จนความคิดลบกลายเป็นนิสัยครับ ลองนึกภาพเส้นทางในสมองนะครับ ยิ่งเราเดินเส้นทางเดิมบ่อยๆ มันก็จะยิ่งกลายเป็นทางด่วน พอมีปัญหาอะไรเข้ามา เราก็จะพุ่งไปที่ความคิดลบนั้นทันที ในเชิงสังคม ไม่มีใครอยากอยู่ใกล้คนที่บ่นตลอดเวลาครับ พลังงานลบจากการบ่นจะแผ่ไปถึงคนรอบข้างทำให้เพื่อนร่วมงานรู้สึกเหนื่อยและอึดอัด และนั่นจะทำให้คุณถูกมองข้ามจากโอกาสในการร่วมงานดีๆ และถูกมองว่าเป็นคนที่ไม่น่าไว้วางใจในที่สุด และแน่นอนว่า โชคลาภที่มาในรูปแบบของโอกาสจากคนอื่น ก็จะไม่ได้เข้ามาหาคุณเลย
แล้วถ้าเราอยากเปลี่ยนการกระทำเป็นแบบ GrowthMindset ล่ะ เราจะทำยังไงดี ลองนึกภาพตามนะครับ ในสถานการณ์เดิมที่รถติด คุณจะไม่บ่น แต่จะเปลี่ยนมามองว่า นี่คือโอกาสที่เราจะได้ฟังพอดแคสต์ดีๆ ที่เราชอบ เหมือนอย่างตอนนี้ที่คุณกำลังฟังพอดแคสต์ตอนนี้อยู่ หรือนี่คือเวลาที่เราจะได้คิดทบทวนเรื่องต่างๆ ที่เราไม่มีเวลาได้คิด แทนที่จะบ่นว่า งานนี้มันยากจัง เราจะเปลี่ยนเป็น ฉันจะเริ่มจากตรงไหนได้บ้าง ฉันจะถามใครได้บ้าง ฉันจะเรียนรู้อะไรจากงานนี้ได้บ้าง หรือถ้าคุณได้รับมอบหมาย ให้ทำโปรเจกต์ที่ยาก และคุณไม่เคยทำมาก่อน แทนที่คุณจะบ่น คุณจะเริ่มทำรายการสิ่งที่ต้องเรียนรู้ และลงมือทำทีละอย่างอย่างตั้งใจ
เมื่อคุณแก้ไขปัญหาได้ทีละเปราะๆ คุณก็จะรู้สึกภาคภูมิใจในตัวเอง และที่สำคัญคือ เพื่อนร่วมงานและหัวหน้าจะมองเห็นความมุ่งมั่นและความสามารถของคุณที่เติบโตขึ้นอย่างชัดเจน มันจะส่งผลดียังไงกับเรา ในเชิงจิตวิทยา สมองของคุณจะถูกฝึกให้มองหาทางออก แทนที่จะจมอยู่กับปัญหา คุณจะรู้สึกควบคุมสถานการณ์ได้มากขึ้น ในเชิงสังคม คุณจะกลายเป็นคนที่มีพลังงานบวก และเป็นที่พึ่งพาได้ คนอื่นจะอยากเข้ามาหาคุณ และอยากทำงานร่วมกับคุณมากขึ้น ซึ่งจะเปิดประตูให้คุณได้พบกับโอกาส และ connection ใหม่ๆ ที่จะนำไปสู่ความสำเร็จในอนาคตครับ และนั่นคือโชคลาภที่คุณดึงดูดเข้ามาด้วยตัวคุณเอง แต่จะมีประโยชน์อะไร ถ้าเรามีโอกาสแต่ไม่กล้าคว้ามันไว้
พฤติกรรมที่ สอง คือการไม่กล้าออกจากพื้นที่ปลอดภัย เมื่อคนเรากลัวความล้มเหลว สิ่งหนึ่งที่เรามักจะทำคือการหาที่หลบภัยครับ และที่หลบภัยที่ว่านั้นก็คือสิ่งที่เรียกว่า comfort zone หรือพื้นที่ที่เราคุ้นเคย สบาย และไม่รู้สึกกดดัน แต่ความจริงที่น่ากลัวก็คือ โชคลาภมักจะเกิดขึ้นนอก comfort zone เสมอ ลองนึกภาพตามนะครับ คุณทำงานในบริษัทมาหลายปี และคุณก็ทำงานได้ดีในตำแหน่งเดิม แต่แล้ววันหนึ่ง มีตำแหน่งหัวหน้าทีมใหม่ ที่ต้องดูแลโปรเจกต์ใหญ่ และมีความเสี่ยงสูงเปิดรับสมัคร ซึ่งเป็นโอกาสที่ดีที่จะได้เลื่อนตำแหน่ง และเพิ่มรายได้ แต่ต้องใช้ทักษะใหม่ๆ ที่คุณยังไม่เคยมีมาก่อน คนที่มี Fixed Mindset จะเริ่มมีเสียงเล็กๆ ในหัวที่บอกว่า อย่าเลย เดี๋ยวก็ทำพลาดหรอก ทำไมต้องไปเสี่ยงด้วยล่ะ ตำแหน่งเดิมก็ดีอยู่แล้วนี่ ถ้าฉันทำไม่ได้ คนอื่นจะคิดว่าฉันไม่เก่ง และสุดท้ายคุณก็ตัดสินใจไม่สมัครตำแหน่งนั้น และเลือกที่จะอยู่ในพื้นที่เดิมๆ ที่คุณรู้สึกปลอดภัย แล้วมันส่งผลเสียยังไงกับเรา ต่อตัวเอง คุณจะพลาดโอกาสในการพิสูจน์ตัวเอง และพัฒนาศักยภาพที่ซ่อนอยู่ คุณจะรู้สึกเหมือนชีวิตหยุดนิ่ง และไม่มีความท้าทายใหม่ๆ เข้ามา ต่ออาชีพ ในขณะที่คุณเลือกที่จะอยู่เฉยๆ เพื่อนร่วมงานคนอื่นที่กล้าเสี่ยง และมี GrowthMindset จะคว้าโอกาสนั้นไว้ และเติบโตไปอย่างรวดเร็ว คุณจะกลายเป็นคนที่ถูกทิ้งไว้ข้างหลังทำให้อาจจะถูกมองว่าไม่มีความทะเยอทะยานในที่สุด และนั่นคือการขับไล่โชคลาภในรูปแบบของความก้าวหน้าในอาชีพการงานออกไปจากชีวิต
แล้วถ้าเราอยากเปลี่ยนการกระทำเป็นแบบ GrowthMindset ล่ะ เราจะทำยังไงดี แทนที่จะมองว่าความท้าทายเป็นความเสี่ยง เราจะมองว่ามันเป็นโอกาสทองในการเติบโต เราจะบอกตัวเองว่า นี่คือโอกาสที่จะได้เรียนรู้ทักษะใหม่ๆ และพัฒนาตัวเอง ลองนึกภาพตามนะครับ คุณตัดสินใจสมัครตำแหน่งนั้น ทั้งที่ยังไม่มั่นใจในความสามารถของตัวเอง เมื่อคุณได้รับเลือก คุณก็เริ่มลงมือทำอย่างเต็มที่ มีความผิดพลาดเกิดขึ้นบ้าง แต่คุณก็มองว่านั่นคือบทเรียนและหาวิธีแก้ไข คุณใช้ความพยายามอย่างเต็มที่เพื่อเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ และในที่สุด คุณก็สามารถนำทีมทำโปรเจกต์นั้นได้สำเร็จ มันจะส่งผลดียังไงกับเรา ต่อตัวเอง คุณจะรู้สึกภูมิใจในตัวเองอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน คุณได้พิสูจน์ให้ตัวเองเห็นว่า คุณสามารถเก่งขึ้นได้อีก ความกลัวความล้มเหลวจะลดลง และถูกแทนที่ด้วยความกล้าที่จะเผชิญหน้ากับความท้าทาย ต่ออาชีพ คุณจะได้รับการยอมรับจากเพื่อนร่วมงานและผู้บริหาร และตำแหน่งนั้นจะเป็นจุดเริ่มต้นของเส้นทางอาชีพใหม่ ที่มั่นคงและมีโอกาสเติบโตไม่รู้จบครับ นั่นคือโชคลาภที่คุณสร้างขึ้นมาด้วยความกล้าของตัวเอง แต่บ่อยครั้ง ความกลัวที่จะล้มเหลว ก็ทำให้เราเลื่อนโอกาสดีๆ ออกไป
เมื่อคนที่มี Fixed Mindset เจอภาระงานที่ต้องใช้ความสามารถมาก ๆ สิ่งหนึ่งที่มักจะเกิดขึ้นก็คือ การผัดวันประกันพรุ่งครับ เพราะความกลัวที่จะทำไม่สำเร็จนั้นหนักหนาเกินกว่าจะรับมือได้ ลองนึกภาพตามนะครับ คุณได้รับมอบหมายให้ทำรายงานชิ้นสำคัญที่มีกำหนดส่งในอีกหนึ่งสัปดาห์ แต่คุณก็ไม่เริ่มทำสักที คุณใช้เวลาไปกับดูซีรีส์ เล่นเกม หรือเลื่อนดูโซเชียลมีเดีย เพราะลึกๆแล้วคุณกลัวว่าถ้าทำแล้วมันจะออกมาไม่ดี และมันจะสะท้อนว่าคุณไม่เก่งจริง แล้วมันส่งผลเสียยังไงกับเรา ในเชิงจิตวิทยา คุณจะใช้ชีวิตอยู่กับความกังวลและความเครียดตลอดทั้งสัปดาห์ เพราะรู้ว่ามีงานรออยู่ แต่ก็ไม่ยอมทำ และในที่สุด คุณก็ต้องมาเร่งทำรายงานในนาทีสุดท้าย ผลงานที่ออกมาก็มักจะขาดคุณภาพ และไม่สะท้อนความสามารถที่แท้จริงของคุณ ต่อชีวิตประจำวัน การผัดวันประกันพรุ่งจะทำให้คุณพลาดโอกาสที่จะทำสิ่งอื่น ๆ ที่สำคัญในชีวิตครับ เช่น การวางแผนการเงิน การออกกำลังกาย หรือการสานสัมพันธ์กับคนในครอบครัว เพราะคุณจะรู้สึกว่าชีวิตมีแต่เรื่องยุ่ง ๆ ไม่มีเวลาให้กับสิ่งอื่นเลย และที่สำคัญที่สุดคือ คุณกำลังขับไล่โชคลาภที่มาในรูปแบบของความเชื่อมั่น และความน่าเชื่อถือจากคนรอบข้าง
แล้วถ้าเราอยากเปลี่ยนการกระทำเป็นแบบ GrowthMindset ล่ะ เราจะทำยังไงดี แทนที่จะมองงานยากๆว่าเป็นสิ่งที่น่ากลัว เราจะมองว่ามันเป็นโอกาสที่จะได้เรียนรู้ และจะใช้เทคนิคเล็กๆ น้อยๆ เข้ามาช่วยครับ ลองนึกภาพตามนะครับ คุณเริ่มต้นจากการแบ่งงานใหญ่ ๆ ให้เป็นชิ้นเล็กๆ และใช้กฎ ห้า นาที คือบอกตัวเองว่าจะทำแค่ ห้า นาที แค่นั้นพอ บ่อยครั้งที่เราจะทำต่อไปได้เรื่อยๆ โดยไม่รู้ตัว เมื่อคุณเริ่มทำรายงานเร็วขึ้น คุณก็มีเวลาทบทวนและแก้ไขงานให้สมบูรณ์ที่สุด มันจะส่งผลดียังไงกับเรา ในเชิงจิตวิทยา คุณจะรู้สึกควบคุมชีวิตได้มากขึ้น ความเครียดและความกังวลจะลดลง และคุณจะรู้สึกภาคภูมิใจในความมีวินัยของตัวเองครับ ต่อชีวิตโดยรวม คุณจะเริ่มมีเวลาเหลือเฟือสำหรับเรื่องอื่น ๆ ที่สำคัญในชีวิตมากขึ้นครับ ทั้งการพัฒนาตัวเอง การดูแลสุขภาพ และการใช้ชีวิตกับคนที่คุณรัก และที่สำคัญที่สุด ผลงานที่มีคุณภาพจะนำมาซึ่งการยอมรับและความสำเร็จที่ยั่งยืนครับ นั่นคือ โชคลาภที่มาพร้อมกับความน่าเชื่อถือ และความเป็นมืออาชีพ ทั้งหมดนี้คือ สาม พฤติกรรมที่เราทำไปโดยไม่รู้ตัว แต่ก็ส่งผลกระทบต่อโชคลาภของเราอย่างมหาศาล ทั้งหมดที่เราคุยกันมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นการบ่น การกลัวที่จะออกจากพื้นที่ปลอดภัย หรือการผัดวันประกันพรุ่ง ล้วนแล้วแต่เป็นพฤติกรรมที่เกิดจากกรอบความคิดแบบ FixedMindset ที่มองว่าความสามารถของเรามีขีดจำกัด แต่ข่าวดีก็คือเราสามารถเปลี่ยนมันได้ครับ ลองนึกภาพถึงวันที่เราเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วนะครับ คุณได้รับมอบหมายให้ทำโปรเจกต์ที่คุณไม่เคยทำมาก่อน คุณจะไม่บ่นหรือหาข้ออ้างที่จะเลี่ยง แต่คุณจะบอกกับตัวเองว่า นี่คือโอกาสที่จะได้เรียนรู้สิ่งใหม่ ๆ คุณจะเริ่มจากการศึกษาข้อมูล ลงมือทำอย่างเต็มที่ แม้จะผิดพลาดบ้าง แต่คุณก็มองว่านั่นคือข้อมูลที่บอกให้คุณต้องปรับปรุง หลังจากนั้นไม่นาน มีโอกาสในการเลื่อนตำแหน่งเข้ามา คุณจะไม่ลังเลหรือกลัวอีกต่อไป แต่คุณจะคว้าโอกาสนั้นไว้ด้วยความเชื่อมั่นว่า ฉันสามารถเรียนรู้และเติบโตได้ คุณเริ่มวางแผนการทำงานและพัฒนาตัวเองในทุกๆวัน และเมื่อคุณต้องทำงานที่ยากและใช้เวลานาน คุณก็ไม่ผัดวันประกันพรุ่งอีกต่อไป แต่คุณเริ่มลงมือทำทันที และใช้ความพยายามอย่างเต็มที่เพื่อสร้างผลงานที่มีคุณภาพออกมา มันจะส่งผลดีต่อชีวิตเรายังไง คุณจะกลายเป็นคนที่มีพลังงานบวก และเป็นที่พึ่งพาได้ คนรอบข้างจะอยากเข้ามาหาคุณ และพร้อมที่จะสนับสนุนคุณเสมอ คุณจะกลายเป็นคนที่ไม่กลัวความล้มเหลว แต่จะมองทุกๆปัญหาเป็นโอกาสในการเติบโต และที่สำคัญที่สุด คุณจะสร้างความสำเร็จและความภาคภูมิใจให้กับตัวเอง ด้วยสองมือและสมองของคุณเองครับ ผมอยากให้ทุกคนลองนำแนวคิดนี้ไปปรับใช้ดูนะครับ ไม่ใช่แค่กับเรื่องการงาน แต่กับทุกเรื่องที่คุณต้องการในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความสำเร็จในหน้าที่การงาน ความสัมพันธ์ หรือความสุขในครอบครัว เพราะกรอบความคิดของเราคือสิ่งที่จะสร้างสรรค์โชคลาภให้กับชีวิตของคุณได้ครับ แล้วคุณล่ะครับ เคยลองเปลี่ยนกรอบความคิดเพื่อดึงดูดสิ่งที่คุณต้องการกันบ้างไหม หรือเคยมีประสบการณ์ที่น่าทึ่งที่ทำให้คุณรู้สึกว่าการคิดของเรามีพลังจริง ๆ หรือเปล่า มาแชร์เรื่องราวและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันในคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ เรื่องราวของคุณอาจเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้ฟังคนอื่น ๆ ที่กำลังมองหาแนวทางในชีวิตก็ได้ ถ้าคุณฟังเรื่องนี้แล้ว คิดถึงใครบางคนที่กำลังใช้พลังแห่งกรอบความคิดในทางที่ถูกต้อง อย่าลืมส่งต่อพอดแคสต์ตอนนี้ไปให้เขาฟังนะครับ เพราะบางทีบางช่วงบางตอนของพอดแคสต์ตอนนี้ อาจเป็นจุดเริ่มต้นที่เปลี่ยนชีวิตของเขาก็ได้ ถ้าชอบพอดแคสต์ตอนนี้และอยากได้แนวคิดดีๆ แบบนี้อีก อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ และกดติดตามพร้อมเปิดการแจ้งเตือน เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆ ใหม่ๆ จากเรานะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้ากับเคยมั้ยพอดแคสต์ สวัสดีครับ